สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่สิบหกเดือนสาม เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลขหกเนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลขนะครับ แต่ละสูตรดับมาแล้วห้าสิบเก้างวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลังผมจะบวกให้เพื่อนๆดูเฉพาะงวดแรกและงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบห้า สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่สิบหกกรกฎาคมปีหกสอง สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกหกเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นสิบหก โทษนะครับ เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสอง ก็จะได้เลขดับ ปักหลักสิบบนคือเลขสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ หก สองไม่ตรงกับศูนย์นะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่สิบหกสิงหาคมได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ด หก หนึ่งไม่ตรงกับเจ็ดนะครับ ดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม สองก็ไม่ตรงกับแปด ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวเลขฝั่งซ้ายสีน้ำตาลจะต้องไม่ตรงกับตัวเลขฝั่งขวา สีเขียวเข้มนี่นะครับ ถึงจะได้ถึงจะเรียกว่าเป็นเลขดับนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามได้เลขดับแปดเลขท้ายสองตัวบนออกสอง เจ็ด แปดไม่ตรงกับสองนะครับ งวดที่สิบสี่ สามไม่ตรงกับศูนย์ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้าได้เลขดับสาม เลขท้ายสองตัวบนออกแปด สาม สามไม่ตรงกับแปด สามไม่ตรงกับเก้า หนึ่งไม่ตรงกับห้า หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงงวดที่ห้าสิบเก้า อ้าวข้ามมาบวก ย้อนหลังกันงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกสี่ เป็นสามสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกเก้าเจ็ด สี่ไม่ตรงกับเก้านะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันเอามาดูนะครับประสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบนงวดประจำที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้า ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ก็จะได้เลขดับสี่ ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขสี่นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่ห้า บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสาม บวกด้วยแถวที่สิบสี่ และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งสิงหาคมปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกกรกฎาคมปีหกสอง หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ หก เก้าไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง ศูนย์ไม่ตรงกับเจ็ด หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่ง ถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสาม ถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้า เอามาเช็คผลด้านหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้า งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ศูนย์บวกแปดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสาม สิบสามบวกศูนย์เป็นสิบสาม ก็จะได้เลขดับสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออกเก้าเจ็ด สามไม่ตรงกับเก้านะครับ ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ด ยี่สิบแปดบวกเจ็ด เป็นสามสิบห้าก็จะได้เลขดับห้า ดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขห้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สามจะใช้แถวที่สอง บวกด้วยแถวที่สาม บวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่สิบ และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่หนึ่งสิงหาคมปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกกรกฎาคมปีหกสอง หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสามเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดเป็นสามสิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกศูนย์ หก หนึ่งไม่ตรงกับศูนย์นะครับดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหกสิงหาคมได้เลขดับเลขสี่ เลขท้ายสองตัวบนออกเจ็ด หก สี่ก็ไม่ตรงกับเจ็ดนะครับดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม สองก็ไม่ตรงกับแปด หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่ง ถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสาม ถึงงวดที่ยี่สิบสี่ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้า ถึงงวดที่สามสิบหก หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ด ถึงงวดที่สี่สิบแปด หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้า ถึงงวดที่ห้าสิบเก้า มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ ถึงงวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกห้างวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์เป็นยี่สิบก็จะได้เลขดับศูนย์ ผลการออกเลขท้ายสองตัวบนออกเก้าเจ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับเก้านะครับดับปักหลักสิบบน เป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมาคืองวดที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบหกก็จะได้เลขดับหก ดังนั้นสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกห้าที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหกนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักสิบบนที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ